เส้น
ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรนะคะค่ะเราก็มาถึงราศีมังกรกันนะคะราศีมังกร เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2562 นะคะก็เรื่อยมาจากหลังสงกรานต์เลยเอ๊ะเป็นยังไงนะชาวราศีมังกรได้บอกว่า ตั้งแต่ดาวพระราหูเนี่ยยกย้ายออกจากราศีกรกฎไม่เล็งแล้วไม่เล็งแล้วนะก็ว่าโชคดีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าความมืดดำดาวบาปเนี่ยดาวแห่งความยุ่งยากปัญหาสารพัดเลยเนี่ยนะทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยอยู่กับความ มืดมืดมัวมัวนะคะ ตอนที่อยู่ราศีกรกฎนะคะแต่ตอนนี้ท่านยกย้ายเรือนแล้วนะคะจากวันที่ 22 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2562 เนี่ยท่านยกย้ายบอกว่าอ้าวความมืดมัวความมืดเงามืดเนี่ยย้ายออกไปแล้วไปเป็นเรือนอริแต่ปรากฏว่า เงามืดอันนี้เป็นดาวเงินนะคะเป็นดาวเงินของชาวราศีมังกรนะก็ดาวเงินเป็นอริ แหมมันจะต้อง ต่อสู้นะจะต้องมีปัญหาจะต้องมีภาระหนี้สินการผ่อนส่งอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าระวังถูกหลอกถูกลวงนะคะ ใครยืมเงินห้ามให้เด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะมีปัญหาตามมาเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรจะมีปัญหาต่อเนื่อง <laughs> จากที่ว่าเอาคิดว่าดีแล้วไม่ยังไม่ดียังไม่ดีนะเพราะว่าดาวเงินยังเป็นดาวที่มีปัญหาไม่น่ามีก็จะมีนะคะไม่น่าเกิดก็จะเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยทีนี้ถามว่ามันจะมีเรื่องหมดเงินเยอะแล้วจะมีได้ไหมก็จะมีได้โอกาสนั้นก็จะมาเนี่ยเมื่อ พระราหูเนี่ย เป็นดาวเงินเงินอยู่ในตำแหน่งปกิณกะโชคนะคะบอกว่าเมื่อดาวอยู่ในตำแหน่งที่มีองค์เกณฑ์เป็นองค์เกณฑ์เนี่ย อิทธิพลอื่นๆที่จะมาให้ร้ายเนี่ยก็จะหมดสภาพได้ก็ขอให้ชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นแบบนั้นนะคะเป็นแบบนั้นแต่อาจารย์ก็มีความเชื่อว่าเขาจะแสดงทุกอย่างที่เป็นตัวตนของพระราหูนะคะและก็เรื่องราวที่เขาจะบอกตัวของเขานะแล้วก็เหตุการณ์นะการวางพล็อตเรื่องมานะคะวางพล็อตเรื่องมาในเรือนนะในเมื่อเขาเป็นดาวเงินนะคะเขาก็จะมีปัญหาเรื่องเงินให้เห็นเพราะเขาอยู่เรือนอริไม่อย่างนั้นจะมีเรือนอริเรือนศัตรูไว้ทำไมนะคะก็คือเราก็ต้องระมัดระวังนั่นแหละนะการจะได้มาหรือการจะจ่ายออกไปนะคะ แล้วก็ การที่เขาเป็นปกิณกะโชคเงินเป็นปกิณกะโชคก็จะให้คุณอีกนะคะ แล้วก็เป็นปกิณกะโชคแล้วก็มีดาวเสาร์รองรับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาว ตนุรักษ์ของราศีมังกรรองรับอยู่นะคะก็จะมีโชคเสาร์ พบราหู <laughs> เสาร์ เล็งอสุราท่านว่าไว้จะเกิดโชคใหญ่ปีนั้นดังประสงค์ก็จะเกิดโชคกลับมานะคะก็จะสามเรือนนี้ก็จะไม่ไปไหนอาจจะ สัมพันธ์กันอยู่นะคะถึงจะเป็นเรือนอริแต่ก็มาเล็งที่เรือน วินาศเรือนวินาศก็คืออาจจะมีการ ได้ที่ลดน้อยลงไปหน่อยก็ได้หรือได้แบบได้มาแล้วจะต้องมีการสูญเสียจะต้องมีการจ่ายเยอะจ่ายมากก็ได้แต่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็เป็นเกษตราธิบดีนะในเรือนวินาศของชาวราศีมังกรเพราะฉะนั้นการได้อะไรมาของชาวราศีมังกรเนี่ยจะต้องเป็นการได้ที่มีเงื่อนไข นะคะไม่ใช่ได้อย่างสบายๆเหมือนเมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดชาวราศีธนูเนี่ยได้มาอย่างสบายๆนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดีแล้วเป็นองค์เกณฑ์อีกและดาวเสาร์เป็นดาวเงินเป็นดาวองค์เกณฑ์อีกนะคะแล้วมีดาวแห่งการประสบความสำเร็จคือดาวสุภะเนี่ยนะคะ เป็นตรีโกณนะคะส่งแสงมาให้กับ ชาวราศี ธนูนะคะเขาเรียกเป็นตรีโกณธาตุไฟด้วยกันด้วยนะคะเพราะนั้นอันนั้นคือความโชคดีนะที่แบบไม่มีเงื่อนไขนะแต่ชาวราศีมังกรมีเงื่อนไขไปหมดเลยนะคะจะได้เงินก็เป็นอาริเงินนี้ขนาดเป็นปกิณกะโชคขนาดเล็งดาวเสาร์จะได้แล้วก็ยังเป็นเรือนวินาศอีกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ นะคะแต่อริกับวินาศเนี่ยเมื่อเขามาสัมพันธ์กันเนี่ยเขาจะลบล้างความไม่ดีออกไปนะคะเขาจะลบล้างความไม่ดีให้แล้วก็ทำให้ดาวเนี่ยนะแสดงผล 100% ของตัวเขาเพราะฉะนั้น ชาวราศีมังกรอย่าตกอกตกใจแม้ว่าจะมีดีบ้างเสียบ้างหรือมีเงื่อนไขเยอะแต่ก็จะมีโอกาสพบสิ่งดีได้สิ่งดีนะคะนะ เราเป็นดาวที่กำลังอยู่ในเงื่อนไขของความมั่งคั่งร่ำรวยนะ มีทั้งดาวบาปและดาวบุญดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงดาวแห่งการเดินทางไกลแล้วก็เรายังมีมหาอุดคือดาวศุกร์เนี่ยช่วยเราอยู่ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวกัมมะดาวการงานเห็นว่าชาวราศีมังกรช่วงนี้งานพุ่งก็พุ่งเลยงานหายก็หายเลยนะต้องระวังตอนงานพุ่งเงินมาเยอะเลยงานหายเงินก็หายด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีเงื่อนไขนะมันจะไม่แบบไม่คงที่เหมือนกับความเป็นดาวเสาร์ของเขานะอย่างไรก็ดีนะอย่างไรก็ดีนะก็ต้องระมัดระวัง ในเรื่องของพันธุนะในเรือนพันธุเนี่ยมีทั้งดาวอาทิตย์ดาวมฤตยูแล้วก็ดาวพุธอยู่นะคะก็ระวังการเจรจาระวังการพูดคุยระวังการติดต่อสื่อสารนะต้องใจเย็นๆนะคะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาพด้วยเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนะคะก็อาจจะมีความขัดแย้ง ในสิ่งที่เราไม่ควรที่จะ สื่อสารเราก็ไปสื่อสารเนี่ยทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้นะคะแล้วก็มีดาว อาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวในเรือนมรณะมรณะก็ อยู่ที่เรือนพันธุนะก็อาจจะมีการซื้อขายทรัพย์สินก็ได้ซื้อขายบ้านรถนะมีการขายออกก็ได้นะคะทำให้ได้เงินก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรของชาวราศีมังกรแล้วจะทำให้เกิดสิ่งดีๆนะเราก็พร้อมที่จะเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถนะอย่างนั้นก็ได้นะคะเปลี่ยนสิ่งที่ทำให้ เราเนี่ยไม่ได้อยู่กับที่แล้วเราจะมีความเจริญขึ้นนะดาวมฤตยูบอกเปลี่ยนนะอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เฉยนะสิ่งอะไรที่ไม่ดีก็เอาออกไปจากตัวเองนะอันนี้หมายถึงบ้านด้วยหมายถึงรถหมายถึงที่ทำงาน นะคะ มีการซื้อขายที่จะทำให้เราได้เงินนะคะอสังหาริมทรัพย์นะแล้วก็ ทำให้เราเนี่ย สูญเสียเงินด้วย <laughs> หรือว่ามีความยุ่งยากภายในบ้านมาสู่เราด้วยเพราะมฤตยูวันนั้นบอกแล้วชาวราศีมังกรเป็นราศีที่มีเงื่อนไขในการทำสิ่งต่างๆนะคะถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับบ้านเลยแต่มันยุ่งๆนะบ้านเราเนี่ยมีอะไรที่มัน อย่างอาจารย์ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงอาจารย์ยังรื้อห้อง บอกห้องพระเนี่ยเราเอาไว้ไหว้พระนะแต่ว่ามีของไปวางไว้เกะกะเชียวอาจารย์ก็ยังรื้อลงมานะอาจารย์ก็ราศีมังกรนะนี่คุยไปก็ลืมว่าตัวเองราศีมังกร <laughs> ว่านึกยังไงนะเราทำไมถึงจัดห้องพระจัดบ้านจัดเอาของที่ไม่ดีออกนะคะของที่ มันรกรุงรังของเสียของ รองเท้าเนี่ยอาจารย์จัดทิ้งไปแล้วนะคะของที่เป็น ขยะได้เนี่ยนะ หรือว่าหมดความจำเป็นที่เราจะใช้พัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียเนี่ยทิ้งไปเลยนะคะจัดใหม่จัดใหม่นะ อาจารย์ก็ยังนึกว่าเอ๊ะมาพูดดวงลืมไปว่าเราราศีมังกร <laughs> นะ ว่าเอ๊ะทำไมเราถึงจัดบ้านใหญ่เลยนะคะก็จัดเพราะว่า ไม่รู้อยากจัดอยากจัดนะจริงๆแล้วเป็นไปตามดาวว่าต้องปฏิวัติตัวเองปฏิวัติบ้านปฏิวัติรถไม่เคยล้างรถก็ล้างซะ นะคะค่ะไม่เคยทำความสะอาดบ้านก็ทำซะหรือว่าเปลี่ยนห้องที่ทำงานเปลี่ยนงานก็ได้นะเปลี่ยนที่ทำงานอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าอย่างเงี้ยมันจะทำให้คนในบ้านเนี่ยสุขภาพดีไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่อย่างนั้นนะจะสังเกตว่าคนในบ้านเนี่ยอยู่ไม่ติดบ้านหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยได้ด้วยอิทธิพลของดาวอาทิตย์ดาวมฤตยูเนี่ยแล้วก็ดาวพุธที่อยู่ในเรือนแต่เดียวท่านก็ย้ายกันเนาะเดี๋ยวดาวอังคารท่านก็วันที่7พฤษภาคมท่านก็ย้ายมาอยู่เรือนอริระวังเรื่องการงานก็จะ หมองไปหน่อยเนาะ การงานหมองไป นะไม่แอคทีฟเหมือนตอนอยู่ที่เรือนปุตตะเพราะอยู่ที่เรือนปุตตะก็จะเกิดโชคเกิดลาภในเรื่องของการงานอีกนะคะ ส่วนดาวเกตนี่จากเรือนสุภะมาเรือนกัมมะอันนี้ก็ไม่เกิดผลเสียอะไรเป็นเรื่องของ จิตวิญญาณรางสังหรณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็ถือว่าให้โชคดีนะชาวราศีมังกรนี่อาจจะบอกอะไรดีๆให้กับคนได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่ามีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเข้ามาเยือนบ้านสู่บ้านและเกิดสิริมงคล นะ บอกหวยแม่น <laughs> นะทำงานเกี่ยวกับหวยลอตเตอรี่ได้แต่ก็ทำมาได้ตั้งแต่อยู่ราพะแล้วก็มากัมมะนะคะทำได้ทั้งสองอัน สรุปชาวราศีมังกรนะคะก็มีตำแหน่งของดาวเนี่ยก็ที่ให้คุณก็เรียกว่าดาวของความรักนะความรัก จริงๆเนี่ยให้คุณในเรื่องของแดนไกลหมดเลยนะคะ ต่างถิ่นแดนไกลไกลมากไกลน้อยนะคะเพราะอยู่เรือนวินาศเรือนอรินะคะ ซึ่งมีผลต่อเจ้าชะตาราศีมังกรหมดเลยแล้วก็ดาวอาทิตย์ในเรือนมรณะนะอยู่ในเรือน พันธุนะ อาจจะต้องเดินทางไกลนะคะจากบ้านไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่บ้างก็ได้นะจะได้แก้ดวงนะจะได้กลายเป็นดวงที่ประสบความสำเร็จดีเพราะนั้นการดีการเสียของชาวราศีมังกรเนี่ยต้องพิจารณาตัวเองดีๆนะอย่าประมาทนะคะเพราะว่ามันจะเป็นการได้ดีแบบมีเงื่อนไขนะทุกขั้นตอนเลยนะคะค่ะขอให้ทุกท่านโชค
เส้นสายปลายปากกา รู้ไหมว่าเกิดจาก